จะเค็มหรือเปล่า เฮ้ยได้ skin กราฟฟิตี้ว่ะยัดเก้เอาดิ สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox Mode Military Tycoon นะครับผม <laughs> เห็นไหมเห็นผมเต้นแบบนี้เห็นไหมผมดีใจนะครับผมนะ map นี้นะครับผมมันได้เอา skin ปืนกลับมาแล้วนะท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะเว้ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า skin ปืนมันหายไปไหนช่วงหนึ่งนะเว้ย เออตอนนี้มันได้เอากลับมาแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดตามหา skin ที่หายากด้วยกันเลยนะครับผมนะ มาวันนี้นะครับผมถ้าใคร กดไลค์คนละหนึ่งไลค์ขอให้ทุกคนได้ skin limited นะครับผมโอเค ก็กดไลค์ด้วยนะ <laughs> มาโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปเปิด skin กันเลยไม่พูดเยอะแต่ตอนนี้ก็พูดพูดมาเยอะแล้วนะโอเค มาเดี๋ยวผมจะพาไปเปิด skin ก่อนอื่นกูต้อง เลิกเต้นก่อนเออโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเปิด skin นะครับผม skin ปืนในช่วงหนึ่งมันเอาออกนะเว้ยท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่ามันเอาไปไหนนะเว้ย แล้วนี่มันก็หายไปเลยนะเว้ย เออแต่ผมจะมาพูดถึงเรื่อง skin ปืน skin ปืนมันใส่ได้บางปืนนะ บางปืนก็ใส่ไม่ได้แต่ส่วนมากปืนชั้นสองนี่จะใส่ได้ เนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นอันนี้มันขึ้น equip เฉยๆมันไม่ขึ้นให้ใส่ skin แต่ถ้าปืนแบบนี้เห็นไหมผมใส่ skin ไว้แล้วมันจะขึ้นว่าใส่ skin แล้วอะไรประมาณนั้นเออ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิด skin นะครับผมก่อนจะเปิด skin นั้นเราก็คลิกมาตรงที่ปืนก่อนนะเว้ยท่านผู้ชม แต่ผมจะไปปืนที่ผมไม่มี skin ดีกว่าท่านผู้ชมอาจจะได้ไม่งงเว้ยเผื่อมีมือใหม่ยังไม่รู้ไงแต่ skin ที่เราสุ่มเว้ยสมมติว่าเราสุ่มอยู่ไหนแล้วก็ใส่ปืนนั้นนะท่านผู้ชมเนี่ยสมมุติว่าผมจะเอามาใส่ไอ้ปืนเนี่ยใช่ปะ ผมต้องคลิกมา skin เว้ยเราก็ต้องมาเปิด skin นะครับผมโดยคลิกมาตรงที่ซื้อ skin นะปุ่มเหลืองๆเนี่ย นี่เห็นไหมมันก็จะมี กล่องให้เราเลือกเปิดซื้อ skin นะครับผมซึ่ง เหรียญเหรียญเพชรดิเพชรเราสามารถใช้ซื้อกล่องพวกนี้ได้ด้วยนะเห็นไหม เออกล่องมันจะเรียงอันดับจากกากสุดไปโหดสุดนะครับผมนะ อันกาก basic นี่ advanced rare epic omega อะไร overpowered อะไรเออประมาณนั้นมันจะมีลำดับ ของกล่องมันนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเหรียญ E นะครับผมเหรียญ E ได้มายังไงเว้ยเหรียญ E ได้มาจากการ rebirth ฐานทัพของเรานะเออมันได้มาจากการ rebirth ไปแต่ผมไม่รู้ว่าได้รอบละเท่าไหร่วะตอนนี้ผมมีสองแสนกว่านะ สองแสนหกนะมันโอ้โหสะสมมานานแล้วนะ แล้วตอนนี้ผมมีกล่องสะสมอยู่ประมาณกล่องหายากนี่มีหกกล่องเว้ยท่านผู้ชมแต่ผมจะมาพาเปิดก่อนสักเล็กน้อยนะผมจะพามาเปิด กล่องไหนก่อนดีวะเดี๋ยวเราดูกล่องแรกก่อนมันมี skin อะไรน่าสนใจไหมกล่องแรกไม่มี skin น่าสนใจ กล่องนี่แหละกล่องนี้ผมมียี่สิบสองกล่องกล่องที่สองเนี่ยก็ไม่มี skin อะไรสวยๆ ต่อมามาดูกล่อง epic ดิกล่อง rare มี skin อะไรสวยๆป่าวะให้กล่อง rare มี skin ขยับได้ด้วยป่ะท่านผู้ชมมีโอกาสได้ห้าเปอร์เซ็นต์นะ ให้กล่อง rare นี่น่าสนนะ epic ล่ะที่ epic ก็มี skin ขยับได้นะโอกาสได้สองเปอร์เซ็นต์แต่ skin นี่ผมมีแล้วผมใส่ Barrett อยู่เว้ย กล่องโอเมก้าแล้วมี skin อะไรไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ กล่องโอเมก้า ต่อไปโอ overrate นี่ผมโคตรชอบเลยท่านผู้ชมมันมี skin ที่แบบ มีโอกาสได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชมนะ skin อะไรวะหน้าแปลกๆแล้วก็ skin นิวเคลียร์นะครับผมมีโอกาสได้ห้าเปอร์เซ็นต์ skin graffiti graffiti มีโอกาสได้สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ rainbow ลายสีรุ้ง Confusion Confusion นะกูอ่านผิด Confusion นี่ลายแดงๆนี่ผมมีผมมีแล้วนะในปืนอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ โอเคเดี๋ยวผมจะพามาเปิดกันเลยกล่อง overrate นะครับผมเป็นกล่องที่หายากมาก มันใช้ห้าร้อยเพชรในการเปิดผมจะใช้กล่องที่ผมมีอยู่ผมมีหกกล่องเว้ย โอเคเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องแรกกันเลยว่าผมจะได้อะไรผมจะมาใส่ปืนนี้ดีป่าวะ มาท่านผู้ชมเรากด skip ข้ามได้ด้วยนะแต่ผมไม่กดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้ rainbow ว่ะท่านผู้ชม ได้ skin rainbow อ่ะใส่ เอ็ม พี ห้า ของเรา นี่ถ้าเราจะใส่เราก็ต้อง เอาใหม่เดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปนี่แล้วกดมาตรงที่มันเดิม skin แล้วก็กด skin เห็นไหมมันก็จะใส่ให้เราเออถ้าเราจะขาย skin เรากดไปที่ sell skin นั่นเราอย่าไปกดนะเดี๋ยว skin เราหาย เออโอเค มาเราก็ใส่ skin แล้วไหนมาดูที่เป็นหน้าตายังไง นี่ปืน เอ็ม พี ห้า Rainbow เราท่านผู้ชมเป็นไงเออเอาดิ เดี๋ยวเราจะไปใส่ปืนอะไรอีกวะ ผมเหลืออีกห้ากล่องนะเว้ยท่านผู้ชมเว้ย ไอ้ปืนพวกเนี้ยเดี๋ยวโอ้โหใส่ skin อย่างเยอะละ ผมใช้ปืนอะไรบ่อยๆวันนี้เนี่ยผมชอบใช้ปืนไบสันนี่ท่านผู้ชม ผมจะมาใส่ปืนไบสันของเราดีกว่า มาแล้วกดมาที่ buy skin กดกล่อง <laughs> ที่ผมมีอยู่นะท่านผู้ชม กล่องที่สองของเราจะเกลือหรือจะรอดจะเค็มหรือเปล่า เฮ้ยได้ skin graffiti ว่ะยัดเก้เอาดิ skin graffiti ท่านผู้ชม เฮ้ยมันเป็นยังไงวะกราฟฟิตี้เหรอคิดแค่ skin ขยับได้ด้วยนะ อันนี้ skin หายากนะโอกาสได้สิบแปดเปอร์เซ็นต์เองนะผู้ชมเป็นไง เฮ้ยเอาดิ skin ปืนอย่างเท่ดูดิ เอ้ยเอาดิ ไบสันผมได้ skin limited แล้วเว้ย ต่อมาปืนอะไรดีวะ ปืนอะไรที่ผมชอบใช้เฮ้ยปืนนี้ดีกว่าปืนนี้ผมก็ชอบใช้เหมือนกันนะ โอเคเรากดมาตรงที่ buy skin โอ้โหมีแต่ skin เริ่มต้นนี่หว่าปืนอันเนี้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาเปิดกันเลยว่าจะได้ skin อะไร มาผมเหลือสี่กล่องสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม ผมอยากได้ skin limited อันหาโอกาสหาได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชมโอ้ย skin อะไรโอ้ย Confusion Confusion โอ้โหอันนั้นจะได้แล้ว จะได้ skin อันนั้นแล้วท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเอาใหม่วะเดี๋ยวผมขอไปเปิดอันอื่นข้ามก่อนได้ปะ อืมขอเปิดอะไรดีวะ มี skin อะไรน่าสนใจอีก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม ขอทำใจแป๊บหนึ่งผมจะทำอะไรรอคั่นเวลาเดี๋ยวว่าไม่ดีกว่าเราเปิดไปเลยท่านผู้ชมเราไม่พูดเยอะ ผมอยากได้ skin ที่ limited หน่อยเว้ยมาใส่ปืนอันนี้เอ้ยกูได้ skin เดิมเหรอ อ่ะผมขอทุ่มสุดตัวแล้วกันสำหรับปืนอันนี้นะท่านผู้ชมนะโอเคเรามาสาธุนะโมสังโฆไปพร้อมกันเนื้อ ให้ตายเถอะ เปิดใหม่ <laughs> จะได้อะไรได้เปล่า เฮ้ยไอ เวรกรรมกูได้ skin เดิมเหรอ ไอ้ตายเถอะได้ skin ที่สามอันติดเหรออ่ะกล่องสุดท้ายอ่ะถ้าได้ พอละ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูได้สี่รอบติดเวรกรรมได้อันนี้สี่รอบติดเหรอ ตายเถอะพระเจ้าผมจะทนไม่ได้แล้วท่านผู้ชม กูมี skin อันนี้สี่อันนะ เอาเอาขายได้ปะ ถ้าขายจะได้อะไรคืน ถ้าขายได้หนึ่งหมื่นเหรอหนึ่งหมื่นอะไรวะ ไหนผมลองขายไปดิ อ่ะท่านผู้ชมผมขาย skin ไปแล้วผมได้หนึ่งหมื่นอะไรวะมันไม่บอกค่าเงินนะ มันจะได้หนึ่งหมื่นอะไรวะเฮ้ยท่านผู้ชมได้หนึ่งหมื่น E ป่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมสองแสนหกใช่ไหม อันนี้กลายเป็นสองแสนเจ็ดว่ะ เออเดี๋ยวผมขายทิ้งให้หมดเลยแล้วกัน มาแล้วผมจะเอาเงินอันนี้มาซื้อ skin ผมจะเปิดได้อีกสองกล่องนะท่านผู้ชม ผมจะเปิดได้อีกสองกล่องเท่านั้นเองผมมีสามแสน แต่ผมสามารถใช้ห้าร้อยเพชรเปิดได้กูไม่ใช้หรอกเพชรเปลือง <laughs> เพชรหายากเว้ยโอเค เราใช้อันนี้ไปก่อนนะท่านผู้ชม โอ้ลงทุนโคตรเยอะเลยนะเนี่ยวันนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเออได้ rainbow ก็ยังดีนะ skin สีรุ้งว่ะ สำหรับ เอ็ม สองสี่เก้า โอ้เป็นปืนที่กูใช้เปลืองมากเลย โอเคเดี๋ยวผมมาเปิดอะไรคั่นเวลาดีวะไอ้พวกนี้มัน เออลองเปิดกล่องพวกนี้เล่นดีวะท่านผู้ชมวะ กด skip ไป เอออย่างน้อยได้ skin แดงมา เสริมบารมีก็ยังดีโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องสุดท้ายกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอมาเปิด epic ล้างความซวยออกก่อนนะผู้ชม <laughs> โอ้โห skin โอเคกดไป เออ อีกสักกล่องอีกสักกล่องกดไปโอ้โหได้ skin เดิมอีกแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปใช้ห้าหมื่นกดกล่องอันนั้นผิดเอาเวรกรรม ตายเถอะ ผมไปใช้ห้าหมื่นเอ้าท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมกดผิด <laughs> เอาผมไปใช้ห้าหมื่นกดกล่องที่ โอเมก้าเดี๋ยวท่านผู้ชมเวรกรรมให้ตายเถอะ กูต้องหาอีกห้าหมื่นเหรียญเพื่อมาเปิดกล่องสุดท้ายใหม่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะหายังไงวะ มาท่านผู้ชมผมไปเปิดกล่อง epic ไปท่านผู้ชมแล้วผมเอาเปิดได้แล้วผมเอา skin ไปขายนะครับผมเพื่อให้ได้เงินอันนี้มา เมื่อกี้ไปกดโดนโอเมก้าเฉยเลยนะเว้ยมาโอเคเราก็ได้รวบรวมเงินเรา ครบแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเปิดเหรียญ E กันอันสุดท้าย และท้ายสุดจะไม่มาเปิดอีกแล้ว skin นอกจากจะมีเหรียญหรืออะไรค่อยเอามาเปิดนะท่านผู้ชมโอเคกล่องสุดท้ายเราเปิดเลยเฮ้ย ได้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย อีตายถึงกูไม่ได้ skin แดงอีกแล้วโอ้โหท่านผู้ชมผิดหวังมากๆกับการเปิด <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร มาท่านผู้ชมเราอ้าว กูไปกดขาย skin สีลุงกูทิ้งเหรอเอ้า ตายเถอะ <laughs> ไอ้ท่านผู้ชมผมไปกดขาย skin เอ้าเมื่อกี้กูอยู่หน้าขายเหรอเอ้าเฮ้ยเออช่างมันผมติดตั้ง skin นี้ไปแล้วกัน เฮ้ยเวรกรรม skin limited ผมไปขาย skin limited ทิ้งอะเวรกรรมละ <laughs> มันนั่นก็ผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเปิด skin นะไปบอกเลยนะ ปุ่มในเกมกูทำไมกดแปลกๆวะท่านผู้ชมผมไปกดโดนอะไรไปกดโดนขาย skin ไม่พอ กูไปกดโดนเปิดกล่องมั่วอีก เวรกรรม <laughs> กูจะมาแก้มือยังไงวะเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหผมอยากได้ skin limited มากเลยอะท่านผู้ชม แต่แต่กล่องนี้ skin อันนั้นนะหายากมากเลยนะโอกาสได้นี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อยู่นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็อีกสสาม skin นี่ก็หายากเหมือนกันนะเว้ยโอเคถ้าใครอยากได้ก็มาเปิดเอานะท่านผู้ชม โอ้โหเฮียกูไปกดขาย skin ทิ้งเวรกรรมช่างมันเถอะไม่เป็นไร <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมถ้าใครอยากได้ก็มาเปิดเอานะโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย กูโคตรเซ็งเลยเวรกรรม